สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับองค์แม่จิมมี่นะครับ2พฤษภาคม2568นะครับก็เมื่อวานทำ คลิปเรียบร้อยหมดแล้ว2คลิปเรียบร้อยเสียงหายนะครับสงสัยช่วง การต่อสัญญาณไมโครโฟนมันหายไปนะครับผมก็เลยต้องมีร้องเพลง test นิดนึงนะครับโอเค2พฤษภาคม2568แล้วมาดูกันเลยอย่างรวดเร็วนะครับว่าในงวดที่ผ่านมาเนาะในงวดที่ผ่านเราบอกว่าเราให้719 091 929เนาะเราก็หวังว่า9จะมานะครับหวังว่า9จะมาปรากฏว่าแม่เนาะเราคิดว่า คือมันตอบยากนะตอนนี้เพราะว่าอะไรที่แบบว่าคิดว่าไม่มามันก็มานะครับเลขที่ออกนะตามนี้แหละ227นะครับกับ85นะครับผม227กับ85ก็เอา8ออกเนี่ยมาจริงๆมันเอาของเก่ามาจริงๆนะถึงบอกว่า ถ้าไม่รู้จะดูอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้คือไม่มีเจ้าไหนหรอกที่ใบ้ถูกเชื่อผม ไม่มีใครที่แบบใบ้แล้วแบบโอ้โหแม่งถูกทุกงวดเพราะว่า เล่นยากนะครับเนี่ยก็ให้ดูว่าสถิติของปีที่แล้วอ่ะมันออกอะไรนะครับปีที่แล้วออก59879ผมก็คิดว่า9น่าจะมาใช่ป่ะ7น่าจะมา ถูกไหมตามที่คุณดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมใช่ป่ะให้ดึงออกมา2ตัวเนี่ย มันก็เอามาจริงๆมันเอา8มามันเอา5มาแต่เราเอาผิดตัวมาไงเราเอา7กับ9มันก็เลยเอาที่เหลือมาแทน มันเก่งเนาะ สงสัยมันดูคลิปนี้แหละมันก็เลยจับทางเราถูก เนาะเพราะนั้นเราก็เลย เรียบร้อยไปแหลกเรียบหมดเลย719 709 1929นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันเลยนะครับผมไปอย่างรวดเร็วนะครับผมดาวจรดาวของปีนี้นะครับแล้วก็สถิตินะครับผมเห็นว่าปีที่แล้วนะครับ11617นะครับ11617ออก16ออก17นะครับถามว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอยู่ที่ลัคนาราศีเมษเลย16อยู่ที่ลัคนาราศีเมษ7อยู่ตรงนี้มันก็เอา5ตัวนี้มาสลับกันแค่นั้นเอง เนาะจริงๆเราก็ พอปีที่แล้วถามว่าปีที่แล้วผมก็ถูกนะเนี่ยถูก17 ประมาณนั้นนะครับงวดนี้ต้องถูกนะ มานั่นนะเพราะฉะนั้นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่2พฤษภานะครับเราได้ดาวออกมาเป็น29714นะครับ29714ถ้าดูตาม pattern นะครับดูตามระวางก็จะมี4มี0มี7นะครับแล้วก็มี6กับมี3ก็คือรูปนี้นะครับมี04มี7มี14นะครับเอาตัวไหนมาดีล่ะเดี๋ยวเราไปดู pattern นี้กันนะครับอย่างที่บอกนะผมก็ไล่ตามหา pattern เขาอยู่แหละว่า pattern เขามีอะไร อย่างงวดที่แล้วงวดที่ของ16เมษาใช่ไหมครับที่เราบอกว่าเราก็ดึงจากฝั่งตรงเนี้ย ดึงจากฝั่งตรงนี้907เนาะวิ่งมาน่าจะวิ่งมาแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมาคือ68736ใช่ไหมครับเราก็คิดว่ามันเอามาจากตรงนี้ เอามาจากตรงนี้62678ใช่ไหมครับเอา678มาหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เอา603ก็เอา63มาใช่ไหมครับตรงนี้ก็เอา395ดูตามทันไหม395แล้วก็เอาเนี่ย3954ก็เอา54เอา954มานะครับก็ยังคงคิดว่าน่าจะใช้สูตรเดิมเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่เข้านะครับ069 063 09ก็เอา3เอา0มา เนาะมันก็เอามาเกือบหมดอะนะครับ97951ก็เอา7มาเอา1มานะครับแล้วถ้ามองตามลงมามันเอามา2ตัวใช่ไหมก็อย่างที่บอกเนาะ723 7923มันก็เอา7มาอันนี้เอามาตัวเดียวนะครับ70051มันก็เอา7เอา5เอา0มาหมดเลยนะครับมันเหมือนกับสมัยก่อนที่เราเคยไหมที่บอกว่า เราคำนวณกันแบบง่ายๆไม่มีหมอไม่มีแบบว่าคนใบ้หวยเยอะขนาดนี้ไม่มีการจุดธูปอะไรขนาดนี้ใช่ป่ะเราจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราบอกว่า ถ้าข้างหน้างวดที่แล้วข้างหน้าเป็น5 5ไม่ควรจะอยู่ที่เดิมถูกป่ะเคยไหมเคยคิดสูตรนี้ไหมเด็กๆผมคิดนะเวลาแบบเอ้ยจะหาอะไรดีอ่ะผมก็จะแบบว่าเฮ้ย5 5มาหลัก10แล้วมันจะไม่มาต่อ ข่าวต่อไปถูกป่ะมันก็ไปอยู่หลักหน่วย ใช่ป่ะถ้ามันอยู่ข้างล่างมันจะต้องไปซ้ำข้างบนใช่ป่ะทุกวันนี้กฎเกณฑ์นี้ใช้ไม่ได้แล้วจริงๆนะใช้ไม่ได้ใครเคยคิดแบบนี้บ้างอ่ะกดให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยกดแบบคอมเมนต์ให้หน่อยว่าใครเคยคิดแบบนี้บ้างว่าสมัยก่อนที่คุณแบบว่า ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วคุณหาเลขเองเนี่ยคุณก็จะดูจากสถิติของข่าวที่ผ่านมาแล้วคุณก็จะดูเฮ้ย5อยู่หลักหน่วยคราวนี้ต้องอยู่หลัก10ถ้าไอ้ตัวนี้จะมาไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ข้างล่างเพราะคราวที่แล้วมาข้างบนใครคิดแบบนี้บ้าง ไม่รู้นะผมคิดแบบนี้เวลาผมหาเลขของผมผมก็เชื่อในตัวของผมเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เอา37750มันก็จะกลายเป็นเอา5มาถูกไหมครับเอา5มาตัวเดียวนะครับ89454มันก็เอาอะไรมาเอา5มา นะครับเอา5มานะครับ5มาเยอะว่ะ นะครับ56332ก็เอา36มาเนี่ยอย่างที่บอกอะว่า63ออกไปแล้วก็ไม่คิดว่า36จะออกมาอีกใช่ป่ะ <laughs> เนาะเราก็ไม่คิดว่าเราก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าเฮ้ยออกแล้วต้องออกอีกได้ป่ะใช่ป่ะถ้าเราดูจากสถิติข่าวที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะ77923 70051เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเห็น5อยู่ข้างหน้าเรารู้เลยว่างวดต่อไป5ต้องมาข้างหลัง นั่นคือทฤษฎีสมัยเด็กๆใช่ป่ะใครคิดแบบนี้ <laughs> นะพอมางวดปัจจุบันมันไม่ใช่อะไรที่เคยออกแล้วมันออกได้อีกจนแบบเอาเลยไม่รู้แล้วปวดหัวใจเลย เนาะปวดหัวใจเหลือเกินกุหลาบดอกนี้นะครับกุหลาบไหมกูไม่หลาบเนาะ51 50 54ป่ะ5ตั้งอยู่ข้างหน้าหมดเลย779 700 77 894 63มันมา36ตอนนั้นที่ผมบอกว่า23มันก็มา32อะไรที่ออกแล้วมันก็ออกอีกนะ7อยู่ข้างหลังมันไม่ควรอยู่ข้างหลังมันก็มาอยู่ข้างหลังต่ออีก ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรแน่นอนครับผมเพราะนั้น ก็ ไม่รู้จะพึ่งอะไรดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้จะพึ่งเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกันนะครับเพราะนั้นคราวที่แล้วออกมาเป็น85227ใช่ป่ะอ่ะดูต่อนะครับว่าเนี่ยมันก็ลาก2ตัวลงมาทีนี้สูตรของผมเนี่ยสมมุติว่าวันที่68736นะครับมันก็เอา7ออกมาเอา8ลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมมันก็มา2ตัวนะครับ2ตัวเหมือนกันนะครับทีนี้มัน ดูฝั่งข้างบนคือเราเอาข้างบนมา2ตัวเราดูของปีที่แล้วเอาตรงนี้เอียงเอียงเอาเอียงเอียงมานะครับทีนี้มาดูในงวดของวันที่2พฤษภาของทุกๆปีดูซิว่าอะไรมันมาซ้ำผมเชื่อนะว่ามันออกซ้ำนะครับเพราะว่า มันออกมาอย่างนี้จริงๆมันออกมาอย่างนี้จริงแล้วเราก็เห็นมันประจำว่ามันออกซ้ำเราคิดว่า91ไม่ออกแม่งก็ออก91ซ้ำกับปีที่แล้วถูกป่ะใช่ป่ะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยปี2060ไม่ใช่2560นะครับผม2560ชัดนิดนึงนะครับ2560อาจจะทำตอนเช้านะแสงมันอาจจะเข้านิดหนึ่งนะครับผม <coughs> เพราะเมื่อวานทำโอ้ตีหนึ่งตีสองเปิดมาเสียงไม่มีเลยนะครับเลยต้องทำใหม่65635ดูนะปี60ออก65635ก็จะมีดาว มี5เป็นหลักเนาะแล้วก็พอมาด้านนี้03885ก็มี3กับ5มี3กับ5นะครับแล้วก็มาอันนี้32425ก็มี3กับ5นะครับมี3กับ5 3กับ5ออกมาเยอะมากพอหลังจากโควิดหายไปช่วงหนึ่งนะครับมันก็เปลี่ยนแนวของมันออกมาเป็น27218นะครับ27218 3กับ5ไม่มาแล้วนะแต่5ยังมาข้างหน้านะครับ8 6 4 6 4 2 0 9 6 4 2 0 9 0 9เริ่มมา2เริ่มมานะครับผม0 1 9 6 5 5มาอีกแล้วนะครับ6มาอีกแล้ว5มาอีกแล้ว6ตามมา09มาแล้วนะครับ09 09ไปอยู่ข้างหน้านะครับ11617นะครับจะเห็นว่ามันถามว่าเลขซ้ำมีอะไรก็เลข1นะ ดูแล้วก็มี1แล้วมี6มี16เนาะ16ที่เข้าประจำอยู่169ที่เข้าประจำอยู่หลังๆนะครับงวดแรกๆมันจะเป็น35นะครับทีนี้ถ้าสมมติดูตามแนวที่ผมทำเนาะไอ้ฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้ใช่ป่ะมันอาจจะเป็น59879 หรือเอาตรงนี้มา90671เพราะว่าไอ้แนวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ90799มันก็เอา7มาใช่ไหมครับฝั่งนี้เอาวิ่งมาแบบนี้นะครับก็873ผมว่าลองเอาแนวนี้มาไหม90671เพราะนั้นมันก็เลยจะได้เป็นประมาณ741419192นะครับที่ให้นะครับผมยังตาม92อยู่นะเพราะว่าถ้าดูจากสถิติเนาะดูจากสถิติจะเห็นว่า92นี้ยังไม่มาเลยนะครับ90671 11617ถ้าถามว่ามันออกเหมือนงวดที่แล้วไหมเหมือนปีที่แล้วไหมดูจาก16เมษายนงวดที่ผ่านมามันออก22785จริงๆมันอยู่ข้างหน้านี่นะ ก็เมื่ออยู่เนี่ยมันก็เอา598ที่ผมบอก เราเอามาผิดตัวไงเราเอา7กับ9มาใช่ป่ะแต่มันไปเอา8กับ5ที่อยู่ตรงนี้มาแล้วก็ออกจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็น11617มันจะออก17อีกรอบนึงก็ไม่แปลกนะครับเพราะข้างบนนี่ก็มี17เนาะจะออก16ก็ได้เนาะ แต่เราชอบไหมอ่ะ <laughs> อยู่ที่ว่าบางทีอะใบ้ไปแล้วแบบตัวเองอ่ะไม่ชอบไงใช่ป่ะตัวเองไม่ชอบก็เลยแบบ โน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นเขาไม่ชอบด้วยหรือเปล่าเพราะนั้นคนนี้เลยให้เป็น7 4 1 4 1แล้วก็9192นะครับผมที่ให้ไปก็คือให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามองว่ามันอยู่ราศีเมษใช่ไหมราศีเมษมันคือร้อนแรงที่สุดปีที่แล้วออก16เพราะนั้นเอา14เลยจัด14ไปเลยแล้วกันให้แค่นี้พอนะครับถ้าจะ recommend นะครับ recommend ก็จะ recommend ตัวนี้ เอามาเขียนมาแป๊บหนึ่งอ่ะมา recommend ก็จะ recommend ตัวนี้นะครับ41นะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ที่ราศีเมษไงอาทิตย์ร้อนแรงพุธเพิ่งย้ายถูกป่ะพุธเพิ่งย้ายด้วยจริงๆไหนปฏิทินอยู่ไหน เพราะว่าวันที่อะไรเอ่ยวันที่1พฤษภา วันที่1พฤษภาดาวพุธเพิ่งย้าย ดาวพุธเพิ่งย้ายนะครับดาวพุธย้าย 16.21 ก็คือย้ายจากตรงเนี้ยที่อยู่ในราศีเนี่ยมีนย้ายเข้าราศีเมษเพราะนั้น14ก็มันก็น่าจะร้อนนะครับเพราะนั้นก็เลยติด14เอาไว้ละกันนะครับตัวอื่นไม่เป็นไรขอ14หรือ41นะขอเป็น41ดีกว่านะครับขอเป็น41ดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูจากสูตรใช่ป่ะ41ก็ดีเนาะ เนาะให้4อยู่ข้างหน้าดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะเสร็จแล้ว ตัวที่ติดอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้คือจะเป็นของ ท่านที่ได้ประสูติเมื่อวันที่ผ่านมาเลขประจำตัวพระองค์ใช่ไหม ก็มันก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับนี้ถ้าจะเอา3ตัวผมก็อยากจะให้7ติดมาด้วยเป็น741เพราะนั้นก็ชุดนี้แหละ นะครับชุดนี้แหละนะเพราะ41อยู่นี่7ก็อยู่ตรงนี้นะครับ7 4 1อะไรเงี้ยพอดูว่า92ปีที่แล้วเนี่ย92จะไม่มีเลยนะครับเมื่อวานผมก็นั่งทำดูแล้วผมก็ดูว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย9ออกเยอะนะ9 9 9 9ใช่ไหมแล้วก็มา9 9 9 9 9 อะไร9 9 9 แล้วก็มา 9 0 2 9 9 2 2 0 9 9 ปีที่แล้วออกเยอะแต่ปีนี้แนวโน้มผมว่า7นะ7 9 7 0 7 7 2 7 8 7นี่มา กี่งวดอะ6 7งวด7มา5งวดแล้วนะปีนี้ผมว่าน่าจะเป็น7นะแล้วช่วงเวลาเนี้ย จนถึงพฤษภาเนี่ยดาวใหญ่จะย้าย5 8 7เนี่ย5 8 5มาละ8 7มาละ7 5เหรอ <laughs> จะมาเลยนะ75มา71เหอะเนาะอ่ะมา71ดีกว่าถ้าจะมาเนาะมา71มา4 41กลับไปก็71ถูกไหมถ้ามา71มันก็ไปเข้าตัวเดิมอีกซึ่งเราก็บอกว่า ออกแล้วอย่าออกอีกใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่มีสูตรอะไรแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็คิดว่า นี่ครับ41 741แล้วก็91นะครับขอให้โชคดีกันสวัสดีครับ